สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ในเกม War Thunder ครับ และเราก็อยู่กับรถถัง Strv หนึ่งสองหนึ่ง B Christian ทู และคลิปคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปแรกที่ผมจะรีวิวรถถังในเกมเกมนี้นะ เพราะว่าเจ้า Christian ทู คันนี้ครับผมค่อนข้างที่จะช่ำชองในการเล่นของมันพอสมควรนะ ผมรู้จุดอ่อนจุดแข็งของมันทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็ผมปั่นตั้งแต่ rank หนึ่งเลยนะครับผมโดยใช้ Christian ทู แค่คันเดียวนะ จนมาถึง rank แปดครับเราได้มาเป็น Strv หนึ่งสองสอง บี ซึ่งหัวค่อนข้างที่จะแข็งมากๆนะ ซึ่ง เจ้า Christian ทู คันเนี้ยค่อนข้างที่จะเล่นได้เข้าขากับผมสุดๆ พอสมควรเลยนะ เพราะว่าตอนแรกครับผมก็เล่นสายวิจัยเยอรมันมาอยู่แล้วนะ โดยมีเจ้า ทู เอ วี เซเว่น เป็นรถถัง top tier คันแรกของผม มันเป็นรถถังของ Summer Quest นะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ ปั่นเจ้า ทู เอ เซเว่น ตัวเนี้ย มาเรื่อยๆ จนได้เจ้า ทู เอ สี่ นะครับผมซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเลยนะ เพราะว่า มันก็คือรถถังรุ่นเดียวกันแหละ มันแค่เปลี่ยนชื่อเป็น Christian ทู เท่านั้นเองนะครับ คือตอนแรกอ่ะผมก็คิดอยู่ในใจนะครับผมว่าผมจะซื้อรถถังพรีเมียมอะไรดี มันจะมีอยู่ สาม ประเทศหลักๆนะ นั่นคืออเมริกา เยอรมัน แล้วก็ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าเยอรมันเนี่ยของผมแค่ซื้อ Leopard ทู แล้วก็มาปั่นนิดๆหน่อยๆประมาณ สองสาม วัน ผมก็ขึ้น ทู เอ เซเว่น ได้แล้วนะ แต่ด้วยความที่อะไรไม่รู้ ผมไปสายวิจัยของสวีเดนเว้ยทุกคน คือผมอะเล่น ที เก้าสิบ ของรัสเซียใช่ไหม แล้วไปเจอ Strv หนึ่งสองสอง บี เนี่ย ผมยิงเพจล่างแล้วก็คอมันไม่เข้าเลยเว้ย ไม่รู้ว่าทำไมนะ ก็เลยลองซื้อมาดู ไอสัตว์แม่งไม่เหมือนกับที่เราไปยิงเขาเลยอะ่ะ คือแบบใครยิงเราก็เข้าทั้งนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่มุมหรือว่าอยู่ที่ timing อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่เราไม่สนใจนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ win rate ของเจ้า Stridsvagn ตัวนี้กันดีกว่านะครับผมมาอยู่ที่ Realistic Battle เจ้า Stridsvagn ตัวนี้นะผมเล่นไปทั้งหมด หกร้อยหกสิบห้า เกมครับ เราชนะไป สี่ร้อยสิบเอ็ด เกม ซึ่งอัตราในการชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะ win rate ของเราอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนเยอะมากๆเลย ลองแค่ซู ยี่สิบห้า เอส เอ็ม เท่านั้นครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องบินของการ cast แล้วก็ cast ค่อนข้างโหดอยู่แล้วนะสำหรับซู ยี่สิบห้า เอส เอ็ม เราตายไปทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสี่ ตัวครับ แล้วก็ Destroy Tank ไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวครับ ถือว่าคูณ สอง เท่ากับการตายของเราไปเลยนะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Christian ทู คันนี้ ดีหรือว่าอยู่ที่ฝีมือวะผมว่าน่าจะอยู่ที่ฝีมือของผมแหละมัน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยอะแล้วก็เราเล่นแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่ งจุดสี่ ล้าน อี พี นะครับผมได้เงินมาอีก สิบแปด ล้าน M นั่นเองนะถือว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะสำหรับการปั่นตั้งแต่ rank หนึ่งจนถึง rank แปดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆแล้วก็ระยะเวลา สิบเอ็ด วันเพียงเท่านั้นนะครับผมเล่นวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะ ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดอ่อนของเจ้า Stridsvagn หนึ่งสองหนึ่ง บี ตัวนี้กันนะครับผมเจ้า Stridsvagn หนึ่งสองหนึ่ง บี ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแพ้ทางรถถังจีนมากๆเลยนะแต่ถ้าเราเจอพวก Leopard ทูด้วยกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้แพ้ทางอะไรขนาดนั้นขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า Leopard ทูครับมันจะใช้กระสุนเป็น ดี เอ็ม ยี่สิบสาม ครับซึ่ง ดี เอ็ม ยี่สิบสาม เนี่ยค่อนข้างที่จะกากมากๆเลยนะเจาะใครไม่ค่อยเข้าครับเพราะแล้วก็ rank ของเราเนี่ย tier ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะครับผมซึ่ง สิบจุดเจ็ด เนี่ยมันจะ up tier ของเราไปเจอ สิบเอ็ดจุดศูนย์ เลยนะรถถังที่เราจะเจอบ่อยๆครับจะเป็นในส่วนของฟูจินะครับผมมันจะอยู่ใน Battle Rate อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ใช่ไหมเจ้าตัวเนี้ยผมเจอแม่งทุกเกมเลยเว้ยสำหรับฟูจินะเราอยู่แค่ สิบจุดเจ็ด เท่านั้นแต่มันจะ up tier ไปให้เราไปเจอ สิบเอ็ด เป็นส่วนมากนะแล้วก็เราจะเจอเจ้าตัวนี้ครับคิกเบตมีบางเกมที่เราจะขึ้น top tier ไปเจอคิกเบตนะไม่ใช่คิกเบตดิคิกบาท หรือว่ามันอ่านว่าอะไรวะก็คิกเบตแหละถูกแหละไม่รู้ซึ่ง ดี เอ็ม ยี่สิบสาม เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจาะใครไม่เข้าจริงๆครับอย่างที่เราพูดไปเลยคือแบบเจาะรถถังญี่ปุ่นแทบไม่เข้าเลยนะซึ่งมีมีใครหลายคนจะชอบพูดว่ารถถังญี่ปุ่นแม่งเกาะกระดาษจริงๆแม่งไม่กระดาษเลยครับ Leopard ของเรายิงหน้าก็ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างกระสุนค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกนะในส่วนต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของตัวถังของมันนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดอ่อนของมันนะครับจุดแรกนะครับผมจะ เอาเป็นรถถังที่เราแพ้ทางอย่างละกันอย่างรถถังจีนอย่างนี้ใช้เป็นกระสุนเจาะเกาะ ตัวนี้จุดแรกนะครับผมจะเป็นทางด้านขวามือนะในเพจล่างถ้าเราโดนยิงเพจล่างขวามือครับเราก็จะโดน one shot ตายโดยทันทีนะเพราะว่าตรงเพจล่างขวามือครับมันจะเป็นที่เก็บกระสุนของเรานะแล้วก็ในส่วนของเพจล่างด้านซ้ายครับเราก็จะสามารถมีโอกาส one shot ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันยิงไปแล้วมันจะโดน crewman สามคนเลยนะครับผมมันแล้วแต่มุมยิงด้วยนะแต่ถ้าเป็นรถถังอย่าง Leopard ทูอย่างเงี้ยมันก็จะ ยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ในส่วนของเพจล่างของเรานะครับผมบางครั้งมันก็ยิงโดนแค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่ตายเลยนะคือผมชอบยิงเพจล่างนะใช่ไหมเวลาเจอ Leopard ทูของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่สามารถที่จะ one shot ได้เลยนะครับผมถ้าเราไม่ได้เล็งทางขวามือนะหรือว่าเล็งตรงกลางเนี่ยมันก็จะทะลุไปโดนแค่คนคนขับแล้วก็โดนเครื่องตาย นะ ในส่วนต่อมาครับนั่นก็คือ ตรงกล้องด้านซ้ายมือนะครับผมตรงนี้เราก็จะมีโอกาสที่จะโดนยิงแล้วปืนพัง หรือว่า gunner ตายได้นะครับอ่าตรงนี้เลยแล้วก็ในส่วนของเจ้าเจ้าปืนตัวนี้ มันก็จะมีโอกาสที่โดนยิงแล้วปืนพังเหมือนกันครับแล้วก็ตรงนี้ครับในส่วนของด้านหน้าด้านขวาเนี่ยถ้าเราเจอ Leopard แล้วยิงตรงนี้ใส่จะไม่ตายเลยนะครับผมเพราะว่า ดี เอ็ม ยี่สิบสาม มันเจาะไม่เข้าแต่ถ้าเป็นในส่วนของรถถังจีนครับไอ้เหี้ยแม่งเจาะเข้าเว้ยทุกคนกระสุนเจาะเกาะแม่งเจาะแรงมากๆเลยนะถ้าเราเจอรถถังจีนเนี่ยแม่งเจาะด้านหน้ายังไงเราก็ตายแน่นอนครับเราต้องมีโอกาสที่จะยิงมันก่อนเท่านั้นเราถึงจะมีโอกาสรอดนะเพราะว่าดูดิ ในส่วนของด้านขวาเนี่ยมันเป็นส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดของรถถังเราแล้วแต่มันก็สามารถที่จะเจาะเราเข้านะครับผมนี่ก็คือในส่วนของจุดอ่อนนะแล้วก็จุดแข็งของเจ้า หนึ่งสองหนึ่ง บี ตัวนี้ครับมันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่เร็วมากๆนะครับ movement มันดีสุดๆเลยเหมาะกับการซุ่มพอสมควรเลยนะครับผมมันไม่ใช่รถถังที่จะไปเล่นบุกแบบพวกรถถังเยอรมันหรือว่ารถถังจีนนะในส่วนของเยอรมันกับจีนอ่ะมันเล่นบุกได้เพราะว่าเกราะของมันค่อนข้างที่จะดีแต่ก็ไม่ได้ดีออกไปกว่าเรานะแล้วก็ปืนของมันอ่ะมันเจาะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมโอกาสรอดชีวิตมันค่อนข้างที่จะสูงกว่า Leopard ทู หรือว่า Stridsvagn ของเรานะรถถังของเราเนี่ยเราจะเล่นแบบซุ่มนะครับผมต้องเล่นแบบซุ่มเท่านั้นนะหรือจะเล่นแบบบุกก็ได้แต่ก็ต้องระวังตัวพอสมควรนะครับผมนี่ก็คือจุดอ่อนจุดแข็งคร่าวๆนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay ของเจ้า Stridsvagn หนึ่งสองหนึ่ง บี กันดีกว่า เปิดมาที่เกมแรกครับเราอยู่ในด่านของเวียดนามด่านนี้มันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ครับเราก็เปิดเกมมาด้วยการเริ่มยึดเลยนะครับผมถ้ามีโอกาสเราจะวิ่งขึ้นไปยึดก่อนเพื่อนให้ได้นะแล้วเราก็ซุ่มรอศัตรูมุมนี้คือมุมซุ่มรอศัตรูที่โผล่มาตรงนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมถ้ามีคนดูฝั่งด้านขวาด้านหลังให้เรานะก็ตรงนี้เป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะผมก็รอเพื่อนบุกไปก่อนนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบบุกเข้าไปอะไรขนาดนั้นนะถ้ารอได้รอครับไม่ต้องรีบเห็นไหมมีคนวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงแท็กครับแล้วเพื่อนก็ยิงซ้อนเราก็ ถือว่า ช่วยเพื่อนฆ่านะครับผมได้ assist มันหนึ่งนะแล้วผมก็ใจร้อนผมรีบวิ่งขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่า ในตอนที่ผมเล่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะ หัวร้อนพอสมควรนะคือมันจะมีวันที่ bad day กับ good day ครับวันที่ good day นะผมจะสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้วันละ สี่ถึงห้า แสนแต่ถ้าวันที่ bad bad day เนี่ยผมจะเก็บได้แค่วันละแสน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็ฟังเสียงว่ามีศัตรูโผล่มาหรือเปล่านะ มีศัตรูอยู่ด้านหน้าเราหนึ่งตัวครับ เฮ้ย นี่แหละครับทุกคน <laughs> คือแบบมุมเมื่อกี้ผมเผลอสะบัดเมาส์พอดีนะ แล้วก็ยิงศัตรูไม่เข้านะครับ อ่า ก็ไปซ้ำอีกหนึ่งที่ โชคดีที่เพื่อนเราฆ่าไม่ได้ครับ แล้วผมก็จะวิ่งออกซ้ายนะ มุมนี้จะเป็นลายที่ผมเล่นประจำนะครับ ใครที่ไม่มีลายเล่นในด่านด่านนี้มาเล่นลายของผมได้นะ เพราะว่าถ้าเราเกิดตรงเนี้ยแล้วเรามาเล่นลายเนี้ย ลายเนี้ยค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆครับ เป็นลายที่เก่งพอสมควร ลายลับของผมเลยแหละ อ่า แล้วก็ฟังเสียงไปด้วยส่องศัตรูไปด้วยครับ แล้วเราก็ รออยู่ตรงนี้ครับ มีศัตรูโผล่มาหนึ่งขั้น รถถังรัสเซีย อ่า นี่คือลายอมตะของเราเลย คือศัตรูส่วนมากอ่ะ เขาจะไม่ค่อยส่องทางนี้อยู่แล้วครับ เขาจะส่องฝั่งทางฝั่งด้านซ้ายเป็นสัดส่วนใหญ่ แล้วก็ตรงนี้เราควรที่จะระวังหลังด้วยนะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ศัตรูจะโผล่มาเหมือนกันนะ เพื่อนเราหิวครับ คือผมได้ยินเสียงว่า เอ๊ะ มีอะไรอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า อ่า เจอรถถังจีนหนึ่งคันครับ เหมือนว่ามันจะไม่เห็นเรานะ ไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เราด้วย ผมก็ไม่กล้าที่จะโผล่ไปครับ เพราะว่ามันส่องมาทางเรา รอได้รอครับ ค่อยๆโผล่ อ่า ได้มาอีกหนึ่งคิวครับ แล้วก็ลืมบอกไปเลยนะครับผมว่ากล้อง thermal ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเละเป็นขี้เลยนะ กล้อง thermal ไม่ชัดเท่ากับ ที เจ็ดสิบสอง อี วี นะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กล้อง thermal เท่าไหร่สำหรับรถถังสตีฟังนะ คือมันเป็นตั้งแต่รุ่น สิบจุดศูนย์ เลยอะจน หนึ่งสองสอง บี Plus เนี่ย กล้องแม่งโคตรขี้เลยทุกคน กล้องไม่ชัดเลย เราก็รอแล้วก็ฟังเสียงไปครับ รอมาได้สักพักครับ ไม่มีใครโผล่มาเลยนะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปเลยนะ มันจะมีอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถซุ่มยิงจากเกิดศัตรูได้นะครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆเลยนะ คือศัตรูเกิดมาแล้วมันจะไม่ส่องมาเห็นเรานะครับผม ถ้าเรายิงแล้ว one shot มันก็จะตายเลยนะ แต่ถ้าเรายิงแล้วไม่ one shot ก็ something like that ครับ ตามยถากรรมข้างหน้ามีต้นไม้เคลื่อนที่นะ อาจจะมีศัตรูโผล่มาก็ได้ครับ หรือว่ามันเคลื่อนที่อยู่แล้ววะ ฮันแน่หลบแบบเนียนๆ คือผมไม่รู้ว่ามันรู้ว่าเราแอบดักอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันเลยมาดักอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่มันยิงเราแล้วไม่เข้าครับ เราก็โชคดีไปนะ แล้วผมก็ มาซุ่มอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดที่เราสามารถดักเกิดของมันได้นะครับผมก็เป็นเอ่อน่าจะ เอ เอ ไหมที่ผ่านไปเมื่อกี้เรามาช้าไปยิงไม่ทันครับ แล้วก็เจอ เอ เอ อีกคันนึงยิงไปไม่ระเบิดครับ เราก็เล็งไปที่ missile ของมันครับ เพราะว่าถ้าเรายิง missile ของมันเนี่ยมันจะทีเดียวตายไปเลยนะสำหรับ เอ เอ ถ้าเราไม่มีมุมยิงจริงๆก็เล็งที่ missile นะครับ แล้วก็แล้วเราก็รอที่ศัตรูเปิด ไม่ใช่เปิด เกิด มี light tank มันเกิดอีกหนึ่ง ดักไปครับ แล้วก็ถอย อ่า เนี่ย คือ movement ของมันที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ถ้าเป็นรถถังรัสเซียไม่ไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ เพราะว่า movement ของมันถอยหลังช้า เดินหน้าช้า แล้วก็มุมกดค่อนข้างที่จะกากนะครับผม รถถังรัสเซียคือไม่มีมุมกดเลยนะ อันนี้เหมือนมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นเจ้าตัวที่แล้วที่เราฆ่าไปนะครับผม มันก็ส่อง ซึ่งน่าจะไม่มีผลอะไรกับเรานะ ดูดิ <laughs> คือมุมเนี้ย มุมมันค่อนข้างที่จะอมตะ ถ้าไม่เจอลุมจริงๆ ก็ไม่ตายเลยนะครับผม ลิ้นพันกันค่อนข้างที่จะบ่อย เราก็ซุ่มรอไปอีกสักพักครับ เผื่อมีใครเกิดมาอีก ทีมของเราค่อนข้างที่ที่จะโหดนะ เพราะว่าฝั่งมันไม่ได้ยึดเลยครับ
Eighty minutes later.
รอมาได้สักพักครับ ศัตรูเพิ่งเกิดนะ ตอนนี้ใกล้จะจบเกมแล้วครับ ก็มีศัตรูเกิดมาแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เห็นไหมทุกคนมันจะสโมกไปอีกฝั่งครับ มันจะไม่มองทางฝั่งที่เราอยู่เลยนะ ส่วนมากศัตรูเขาจะไม่มองกันฝั่งด้านนี้นะ แต่ละมุมที่เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นมุมหลบสายตาของศัตรูเท่านั้นนะครับผม อ่า จะเป็นมุมที่เขาคิดว่า เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีใครอยู่เป็นสัดส่วนใหญ่นะ อะไรที่คิดว่าคนจะคิดไปฝั่งนั้นเยอะที่สุดเราอย่าไปครับ เราไปอีกฝั่ง เข้าใจใช่ไหม เข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหม ก็ลอยหลังลอยข้างเป็นสัดส่วนใหญ่สำหรับเลปเพิร์ดคันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราฆ่าไปทั้งหมด แปด คิวนะเปิดมาที่ด่านนี้ครับ เราเกิดอยู่ฝั่งข้างล่างนะ ซึ่งผมชอบมากๆเลยในการเกิดอยู่ฝั่งข้างล่างเนี่ย เพราะว่าลายเล่นของเรามันค่อนข้างที่จะได้เปรียบของฝั่งตรงข้ามนะครับผมในจุด C เพราะว่าเราจะรีบขึ้นไปเล่นตรงหิน มันจะมีตรงหินอยู่ตรง C ตรงหนึ่งอะทุกคน เป็นลายเล่นที่ชอบมากๆเลย ถ้าเราเกิดอีกฝั่งอะแล้วเรามาถึงหินตรงนี้ช้า เราจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบมากๆนะครับผม ซึ่งยังไงมันก็ต้องถึงช้ากว่าอยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้มันมาถึงในจุด เอ่อ C ค่อนข้างที่จะไวกว่านะครับผม อ่า แล้วก็ยึดจุดหินในการเล่นเลยครับ คือเราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งไปยึดนะ เพราะว่ามันต้องดูสถานการณ์ดูแล้วแต่ด่านด้วยนะครับผม ซึ่งด่านเนี้ยมันก็ไม่ควรที่จะรีบวิ่งเข้าไปยึด แล้วก็ดักรอครับ เล็งเพจล่างไม่โดนครับ ไปโดนเพจบน นี่แหละทุกคน คือเราต้องยิงจุดอ่อนเท่านั้นน่ะ แล้วก็มีรถถังจีนมาอีกคันครับ อยู่ข้างหลัง อ่า ตอนนี้เหมือนเขาจะโถมมาจุด C ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เล็งเพจล่างครับ เพจล่างไม่โดน แต่เข้าด้านหน้าก็ได้เหมือนกัน แล้วก็รถถังจีนอีกคัน เล็งข้างๆครับ ดูดิทุกคน คือมันเจาะ มันเจาะด้านข้างของมันไปแล้วอะรางกระสุนมันระเบิดไปแล้วอะแต่มันไม่ตายเว้ย นัดที่สองก็ไม่เป็นไรครับ อ่า smoke ไปไม่มีผลกับเรา เพราะว่าเราเล็งรอไว้อยู่แล้วนะ อ่า ได้มาสาม kill แบบ easy win นะ ก็รอไปครับ คือถ้าเป็นรถถังรัสเซียจะไม่ทำอย่างนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะวุบวับวุบวับถอยหน้าถอยหลังได้ แต่ถ้าเป็นพวก ที แปดสิบ ยู อย่างเงี้ย อันนั้นทำได้ เพราะว่า movement มันดีกว่าพวก ที เก้าสิบ ที สิบสอง ที สิบสอง นี่รถถังขยะ ผมซื้อ ที สิบสอง av มาแม่งโคตรขยะทุกคน แม่งเคลื่อนที่ได้โคตรโคตรน่าหงุดหงิดเลยสำหรับใครที่ชอบความรวดเร็วเคลื่อนที่แบบดีๆนะ ผมแนะนำอย่าอย่าไปเล่นรัสเซีย <laughs> คือแบบต้องเป็นคนใจเย็นพอสมควรนะเวลาเล่นรัสเซีย แล้วก็ blind shot ไปครับ เพราะว่าเราส่องไว้แล้วตรงนั้นมันมีศัตรูซ่อม track อยู่ แต่ก็ยิงไปไม่โดนอะไร เหมือนเราจะเห็นศัตรูครับอ่ายิงตัดปืนศัตรูไปเลย ถ้าเรายิงไม่โดนเราก็ตัดปืนศัตรูไปก่อนนะครับ ในส่วนของเพจล่าง blind shot ไปอีกทีไม่โดนนะ น่าจะเป็นในส่วนของ ที แปดสิบ นะครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะไว แล้วก็ลงอาร์ตี้ไป ทีมเราก็โฮได้ดีนะ ทีมเราโฮดีมาก โดนยิงครับ แต่ไม่เป็นไร อ่า มันน่าจะยิงในส่วนของด้านหน้าด้านขวาของเราอะมีคนยิงด้านข้างครับ กล้องปืนเราแตกไป แต่เพื่อนก็ยิงเสริมให้ ปืนเราจะแตกครับ ยิงไม่ออกทุกคน ข้อดีของการเล่นกับเพื่อนครับ คือเพื่อนจะช่วยเรา ในด้านที่เราไม่เห็น โอ้โห ปืนแตกว่ะทุกคน <laughs> เนี่ย คือแบบถ้าโดนยิงปืนแตกนี่มัน มันซ่อมนานอ่ะ มันซ่อม ยี่สิบสามสิบ วิ ซึ่งไอ้รถถังเฮียนี่แม่งโดนยิงปืนแตกโคตรง่ายเลย ซ่อมไปครับ อ่า เราได้ที่สองของเกมด้วยนะ ศัตรูเขาก็จะเน้นฝั่ง C เป็นสัดส่วนใหญ่ ตรง A ทีมเราก็บุกไปเกือบถึงหน้าฐานของเขา ตรง B เขาก็ยึดได้ เหมือนเขาจะวิ่งจาก B เพื่อมาโถม C กันนะครับ น่าจะเป็นพวกไม่ชอบเล่นในเมืองแหละ เหมือนผมอะ่ะ คือถ้าในเมืองอ่ะรถถังรัสเซียค่อนข้างที่จะได้เปรียบ แต่ถ้าระยะไกลๆล่ะรถถังของเราได้เปรียบกว่า เพราะว่ารถถังเราคือ long range battle ผมมีศัตรูสามตัวครับที่โผล่มา แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะโผล่ไปนะ เพราะยัง reload ไม่เสร็จ ได้มาหนึ่งครับ เราเหลือ crewman สองคน reload ค่อนข้างเยอะนาน แต่ผมก็อัพ skill ในการ reload เอ่อไว้เต็มแล้วแหละ แต่ก็ยังใช้ระยะเวลาอยู่นะครับ ไม่กล้าโผล่ครับ ดูเชิงศัตรูหน่อยเพราะศัตรูก็ส่องเราอยู่เหมือนกัน โอเค มันยิงแล้วไม่โดนเราครับ อันนี้ถือว่าเรา lucky นะ เราก็เจาะเพจล่างไปครับ ถือว่ายังพอกันได้อยู่ในมุมที่ที่เป็น angle นะครับ ยิงปืน อ่า ตัดปืนศัตรูได้ ตัดปืนศัตรูก่อนครับ โอ้โห แล้วลูกกระสุนผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่มีกระสุนที่เหลืออยู่ใน เอ่อ loader ข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ ปืนเราแตกนี่ โดนอาร์ตี้ยิงปืนแตกคือ ซ่อมอีกแล้ว คือวันวันหนึ่งในการเล่นรถถังของ นาโต้เนี่ย ซ่อมตาละ หกเจ็ด ครั้ง รถถังรัสเซียก็เหมือนกันทุกคน รถถังรัสเซียแม่งก็โดนยิงปืนแตกง่าย แต่ถ้าเป็นพวกสตีฟัง หนึ่งสองสอง บี อย่างเงี้ย มันจะยิงปืนแตกได้ยากนะครับ อ่า คือ สิบจุดศูนย์ เนี่ยมันจะทรมานหน่อยนะ เลเพิร์ด แต่ถ้าสามารถขึ้นแรงค์แปดได้ความทรมานนั้นมันจะหายไปเว้ย เพราะว่าหัวรถถังของเราค่อนข้างที่จะแข็งสุดๆครับ แล้วก็ซอกคอค่อนข้างที่จะแข็ง <laughs> ตอนนี้โดนสตูโถมยิงมาหนัก แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากซ่อม ครูแมนเราแล้วก็เหลืออยู่สองคนด้วย แต่เราก็โฮไว้ได้นะ แต่เพื่อนเราไปอยู่ B กับ A ซะส่วนใหญ่ครับ ยิงมาอีกแล้ว เฮียนี่มันก็ขยันยิงจริงๆ สวย ยังดีที่มีเพื่อนอ้อมข้างหลังให้ โอ้เชี่ยแม่งเยอะจัดว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนครับ กระสุนใน เอ่อ คลังเราก็จะหมดแล้ว เรียบร้อย หัวแตก ได้มาคิวที่เจ็ดครับ อ่า แล้วเราก็วิ่งไปยึดเลยนะ เพราะว่าน่าจะไม่มีใครอยู่แล้ว ดูเศษซากรถถังของศัตรู มีเป็นล้าน เราก็จะได้เติมครูแมนด้วยโดนอาร์ตี้ลงครับ ก็ศัตรูยังเยอะอยู่ เกมนี้ค่อนข้างที่จะโชคดีนะ เพราะว่าบางเกมอะที่เราฆ่าได้ศัตรูแม่งจะชอบออกเกมก่อนเว้ย แต่ตาเนี้ยเราฆ่าได้ศัตรูมันก็โผล่มาเรื่อยๆครับ อ่า เป็นอะไรที่เข้าทางเราเลยนะ เราชอบมากๆเลยไอ้พวกที่มันวิ่งเข้ามาหาเราเรื่อยๆเนี่ย ก็ใกล้ได้นุกแล้ว เหลืออีกห้าร้อยแต้ม แต่น่าจะไม่ได้เพราะว่าศัตรูมันเหลือน้อยเกิน เราต้องยึดจุดอีกสักหนึ่งจุดนะครับ เราน่าจะได้นุกมาเล่น แล้วก็ศัตรูอย่าเพิ่งตายหมด โอเค คูแมน สามคน มีคน reload ให้เราแล้ว เราก็จะ reload เร็วขึ้นมานิดนึง เพื่อนเราโดนไปแล้วครับ โดน เอ่อ สอง เอส สามแปด น่าจะเป็นรถถังเบา เราเห็นเราเห็นตาเราค่อนข้างที่จะปีศาจ คือตั้งแต่มาเล่น Christian ทูเนี่ย ผมไม่ได้ใช้พวกกล้อง thermal เลยนะ คือถ้าเล่นรัสเซียกล้อง thermal มันชัดมันก็ต้องใช้อยู่แล้ว แต่ว่าเล่น Christian ทูใช้ตาเปล่าอย่างเดียวครับสังเกตเอา ไม่สามารถที่จะใช้กล้องได้เพราะมันขี้เกิน แต่ถ้าตรงที่มันมีพวกพุ่มไม้เยอะก็ใช้ได้ใช้ได้ เห็นปืนกลของศัตรูแล้วก็ค่อยๆวิ่งไปครับ คือถ้าเราเห็นฮอหรือว่าเห็นอะไรที่มันอยู่ข้างบนเราอะ ผมจะไม่ค่อยยิงปืนกลเลยนะถ้ามันไม่อยู่ใกล้เราจริงๆแล้วเราก็ ไม่แน่ใจว่าเราจะยิงมันตายจริงๆผมจะไม่ยิงบอกตำแหน่งของตัวเองเลยนะเพราะว่าถ้าเรายิงไปก็เหมือนอย่างที่มันยิงนะครับเราเห็นตำแหน่งของมันแล้วเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แบบนั้นมันไม่เป็นผลดีกับสายซุ่มอย่างเรานะ ทำยังไงก็ได้ให้มัน low profile ให้ได้มากที่สุด ในการเล่นของผมนะ ไม่โดนนี่ทุกคนนี่คือ ดี เอ็ม ยี่สิบสาม ครับ กระสุนแม่งผีเข้าผีออก คือถ้าเจาะไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลยอะ เราพยายามเล่นกับ smoke ครับถ้ายิงศัตรูแล้วไม่ตาย smoke ได้ smoke เลยครับ แต่เราก็โดนยิง track พังเหมือนกัน แล้วก็ฟังเสียงเอา เรียบร้อย เอาจริงๆถ้าผมเป็น ที แปดสิบ ยู เมื่อกี้ผมไม่กล้าที่จะวิ่งเข้ามานะเฮ้ย <laughs> blind shot โดนด้วยอืมหูฟัง gaming gear ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าไว้ทั้งหมดสิบคิว อ่าเหลืออีกแค่สองร้อยแต้มเท่านั้นน่ะเราจะได้ nuke แล้วแต่ก็ไม่ทันศัตรูหมดก่อนนะครับ คือจังหวะไหนที่เรา blind shot ได้เราก็ blind ไปเถอะครับอย่าเสี่ยงวิ่งเข้ามาเลยคืออย่างเมื่อกี้มันยิงเข้า track เราได้ใช่ไหมถ้ามันยิงซ้ำอีกอะเราตายเลยเว้ยแต่มันเลือกที่จะเดินเข้ามาหาเรามันก็ อย่างที่เห็นครับตาย จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยสิบ kill หนึ่ง capture สอง assist ครับ เป็นเกมที่โอเคมากๆเลยก็มาสรุปกันสั้นๆครับสำหรับใครที่เป็นสาย Long Range Battle นะครับผมรถถัง Stridsvagn หนึ่งสองหนึ่ง บี คันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าออกกำบังได้รวดเร็วนะครับผมเพราะว่าการเคลื่อนที่ของมันค่อนข้างที่จะดีมากๆแต่ถ้าเป็นสายปะทะในเมืองมันก็ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเราไม่ได้ยิงศัตรูก่อนหรือว่าสามารถตัดศัตรูได้โอกาสตายของเรามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็น่าจะเป็น รถถังที่เอาไว้ปั่นสายวิจัยของสวีเดนได้ดีมากๆอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะคิดจะซื้อแล้วถามว่ามันเก่งไหมคุ้มหรือเปล่าไอ้คุ้มอ่ะมันคุ้มแน่ๆแต่ถามว่ามันเก่งไหมผมว่าของแบบนี้มันฝึกกันได้นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงครับลืมบอกไปเลยกล้องมันเละเป็นขี้ครับทุกคนนี่คือกล้องเอ่อ thermal น่าจะ gen หนึ่งนะเนี่ยดูดิ <laughs> พอๆกับ Leopard ทู เอ สี่ เลยอ่ะมันคือ Leopard ทู เอ สี่ ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Christian ทู ครับแล้วก็ใส่สาหร่ายมาตรงปืนแค่นั้นเลยอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย